ที่หน้าศาลานะครับ ท่านใดที่ลำเลียงภัตตาหารเสร็จแล้วก็ค่อยไปรับก็ได้นะครับ เพราะว่ามีมีเหลือให้ทุกท่านนะครับญาติธรรมครับ มีเหลือถึงทุกท่านนะครับผม หน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากให้เป็นเฉพาะผู้ชายนะครับ ที่เข้าไปประเคนนะครับผม ท่านต้องระวังนะครับ อาหารที่ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เสร็จแล้ว อย่าไปจับนะครับ โดยเฉพาะที่ตั้งอยู่ข้างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โยมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงต้องระวังในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ ไม่เผลอ ไปเป็นเศษกรรมติดตัวนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านรับภัตตาหารเสร็จแล้ว เราอย่าไปจับอาหารท่านนะครับ ญาติธรรมครับ ในขณะถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าเป็นการดีขอความกรุณางดในการสนทนานะครับ เพราะว่าบางท่านไม่ได้ใส่แมสหรือใส่แมสก็ดี เพราะว่าฝุ่น หรือว่าน้ำลายจะลงไปที่อาหารนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะงดนะครับในการ พูดคุยสนทนา พี่พี่ผู้ชายครับ ตรงนี้ยังว่างนะครับ ผู้ชายครับ ผู้ชายครับ ขอขอความกรุณาตรงนี้หน่อยครับ ตรงนี้ยังว่างนะครับ ขออีกสักสองสามคนครับ รับอาหารต่อครับ ครับผมรับอาหาร ครับผม เดี๋ยวรับแล้วก็ยื่นส่งไปครับ ให้ให้สองคนยืนก็ได้ครับ ยืนสักสองคนครับ จะได้ต่อกันได้ครับผม ครับ วันนี้ เราก็มาร่วมบุญกันนะครับ ร่วมบุญช่วย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ในการที่ถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่มงคลนะครับ มงคลในที่นี้คือท่านบอกว่าเป็นสถานที่อันเป็นมงคล เรามาวันนี้บุคคลก็เป็นบุคคลมงคล อาหารก็เป็นอาหารมงคลนะครับ เพราะฉะนั้น มงคลในที่นี้ก็เกิดจากกาย เกิดจากวาจา เกิดจากใจ กายเป็นมงคล วาจาเป็นมงคล ใจเป็นมงคล งานเราก็จะเป็นมงคลนะครับ ครับผม ในขณะนี้ก็กำลังถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผู้หญิงไปถวายต่อหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ก็จริง แต่ช่วยกันลำเลียงภัตตาหาร ก็เปรียบเสมือนท่านได้ไปถวายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยมือท่านเองนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่ถวายภัตตาหารเสร็จแล้ว นี่ครับมีอยู่ครับ ครับผมญาติธรรมครับญาติธรรมครับ ตรงนี้หันมาเป็นลำเลียงออกก็ได้นะครับฝั่งนู้นให้เป็นเข้าตรงนี้หันมาลำเลียงออกก็ได้ครับ จะได้ช่วยกันเนี่ยครับผู้หญิงมายืนตรงนี้ได้เลยครับ ครับผมตรงนี้ลำเลียงออกด้วยครับแถวนั้นเอาแถวนั้นเข้าก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคนลำเลียงออกนะครับมาตรงนี้ต่อได้เลยครับ ออกออกออกตรงนี้ครับ เพราะว่าพระอยู่สุดท้ายตรงนี้ครับผมครับออกตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเสร็จตรงนี้แล้วมามาตรงนี้นะครับ ออกช่วยกันให้เข้าเป็นสายเดียวครับผม
เออเออ
เพราะว่าเดี๋ยวคนเราไม่พอ
เออ ลงไปโยมดูหน่อยนะโยมไปตรงไปแถวเสร็จแล้วเอาลงไปตั้งที่เดิมแล้วเดี๋ยวจะต้องไปทาน นะวันนี้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลย โรงทานของวัดสังฆทาน มีข้าวต้ม มีข้าวต้มปลานะโยมวัดสังฆทานก็โยมมาก็ทานกันก่อนแล้วล่ะ แล้วก็ของวัดสมานก็ข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้งมั้งหรือก๋วยเตี๋ยวก็ไม่รู้นะไม่ได้ไปดูเลย <laughs> นะฮะ แล้วต้มหมูเด้งเลย แล้วก็มี ของ โรงอาหารสีฟ้า ร้านอาหารสีฟ้าโยมนะอยู่รามา แม่รามาเออข้าว
มานานยังครับ ตั้งแต่เช้า เช้ามืด
เออข้าวหน้าไก่สีฟ้าอยู่ขวามือนี่นะโยมนะ แล้วก็คุณเอกเอามีกล้วยทอดมี หน้าหน้าสองอย่าง เออทำไป
ครับญาติธรรมครับ ก็วันนี้เราได้รับเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมารับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเจริญพระพุทธมนต์ ในเช้าวันนี้ รวม กว่า สามสิบ สี่สิบ รูปนะครับ ทั้งพระมหาเถระ พระเถระ และพระต่างๆนะครับผม ซึ่งวันนี้ประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์หลวงปู่สนนาลโย
จะหลบทำไมจะหลบทำไม
นะครับ
ไม่ต้องหลบ
แล้วก็ รูปที่นั่ง
ไม่ต้องหลบ
บริเวณ อาสน์สงฆ์รูปแรกคือองค์หลวงปู่มหาแสวง
ไปไหนต่อ
นะครับ มหาปุญโญนะครับผม วัดคลองภูมิกรุงเทพมหานครนะครับ
งานอะไร
แล้วก็รูปที่สองพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวชิราภรณ์วิ
อ๋อ
หลวงปู่อำนวยภูริสุนทโรนะครับ แล้วก็รูปที่สามนะครับ หลวงปู่ บุญจันทร์จันทสีโล วัดป่ากิ่วดู อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับผม รูปที่สี่นะครับ หลวงพ่อโสพลโอภาโส หรือพระครูโอภาสวุฒิกร วัดบึงลัทธิวัน อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่ชาสุภัทโทนะครับ รูปที่ห้า หลวงพ่อรุ้งรุจโน วัดหนองบำรุ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
กลัวไม่ชัด
รูปที่หก
กลัวไม่ชัด
องค์หลวงพ่อสำรวยตายโน วัดภูริทัตตวนาราม แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีบุญมาก ได้ทำบุญจากองค์กับองค์หลวงพ่อ ซึ่งปกติท่านจำพรรษาที่อเมริกา แต่ว่าครั้งนี้เราได้เดินทางมาทำบุญกับท่าน ถือว่ามีบุญมากนะครับ ได้ทำบุญจากพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เดินทางมาไกลมาก และรูปต่อไปคือพระเดชพระคุณพระบุรพาคณาจารย์ หลวงพ่อน้อมวรนินโนนะครับ วัดบ้านโง้ง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี รูปต่อไป องค์หลวงพ่อสุชาติชาตสุโข วัดป่าวไลยหรือวัดป่าบ้านวไลย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รูปต่อไป พระเดชพระคุณพระวิชัยมุนี หรือองค์หลวงพ่อไพฑูรย์เมตตาจิตโต หรือองค์หลวงพ่อมหาจากที่เราทุกท่านรู้จักอดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ธรรมยุทธ์ปัจจุบันนะครับ รูปต่อไปนะครับ ท่านหลวงพ่อเชาชวนปัญโย วัดป่าบ้านมูเซอร์สามหมื่นทุ่ง จังหวัดตากนะครับ และรูปต่อไปนะครับ ท่าน ท่านพระครูวิธานธรรมวิเทศ